ตรงนี้ในนานะครับบนถนนนะครับวิ่งกันอยู่นี่ ตอนนี้ขับเรือบนถนนนะครับ ถนนนี้ไม่ตอนนี้ไม่ได้ให้รถวิ่งครับให้เรือวิ่งกันนะครับ ตอนนี้ถนนมาให้เรือวิ่งครับรถวิ่งไม่ได้แล้วครับ ห้ามรถวิ่งเลยขาดครับถนนนี้ วิ่งมาจมครับจมแน่
โอ้โหกล้องใส่ไม่หมดเลย จอใส่ไม่หมดเลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับคนขับครับ โอเคครับ
ไปแบงค์ชัดดีว่ะ
นี่ครับบ้านครับ บ้านหรืออะไรก็ไม่รู้ครับท่วมไปแล้วครับเหลือแต่หลังคา นี่ครับต้นกล้วยครับเหลือไม่ถึงครึ่งต้นครับเป็นคันดินแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ลงนาไปแล้วนะครับวิ่งบนนาครับเรือเรา ไม่ได้วิ่งบนถนนแล้วครับ ดูครับไร่สวนพังหมดแล้ว มีใครมาช่วยดูแลไหม <laughs>